สวัสดีค่ะ โค้ชดวงจาก Top Agent The Master นะคะ วันนี้พี่ดวงจะมาแชร์ Framework ที่จะทำให้เราเปลี่ยนตัวเองจากตัวแทนธรรมดา ให้กลายเป็นตัวแทนแบบที่ปรึกษานะคะ ถ้าใครอยากจะ checklist ตัวเองว่าเรายังมีอะไรที่จะพัฒนาได้อีกไหม ที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ขายเก่งขึ้น เป็นการขายแบบที่ปรึกษานะคะ เรามาดู framework ตัวนี้แล้วเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยปัญหาของเราจริงๆมันอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่ง framework ตัวนี้ประกอบไปด้วย สาม วงด้วยกันนะคะ มี สาม องค์ประกอบ ตัวแรกนะคะคือองค์ประกอบที่เรียกว่า mindset หรือความคิดความเชื่อของเราเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการขายนั่นแหละ วงที่สองนะคะ เป็นเรื่องของ skill set เป็นเรื่องของทักษะที่เราเข้าใจว่ามันมี hard skill hard skill soft skill พวกนั้นนะคะ ทักษะต่างๆที่จะต้องเอามาใช้ในการขาย วงสุดท้ายคือวงที่เรียกว่า Tool Set วงนี้แหละจะเป็นวงที่เป็นเครื่องมือที่เราเอามาใช้ในการขายแบบที่ปรึกษา มาดูกันที่วงแรกกันนะคะ วงแรกเนี่ยวง mindset เนี่ยถามว่ามันสำคัญยังไง ถ้าเรามีวงที่ mindset ในการขายที่สุด mindset แบบที่ปรึกษาคืออะไร ถ้าเกิดว่าใครติดตามมาหลายๆ อี พี จะเข้าใจนะคะว่า mindset แบบที่ปรึกษาคือการที่เราโฟกัสที่ตัวลูกค้าเราเป็นหลัก โฟกัสที่ผลประโยชน์ของลูกค้าตรงหน้า โดยที่เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องเงินที่เราจะได้หรืออะไรเลยนะคะ ในการเข้าพบลูกค้าแต่ละครั้ง ถ้า mindset ในการหาลูกค้าคือการไปช่วยเขา อันเนี้ยแปลว่าเรามี mindset ที่ดีในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเรามี mindset ที่ดีและทีนี้เราเถิบมาดูเรื่องของ skill set กันเป็นวงที่สองนะคะ skill set skill set ที่คนที่จะขายเก่งที่เขามีกันมันคืออะไรบ้างเนาะพี่ยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ มันเป็นทักษะของการที่เรามีความถึกแบบล้มแล้วลุก ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า resilient อย่างเงี้ยนะคะ เป็น เป็น skill ของการที่เราสามารถที่จะรับแรงปฏิเสธได้ รับความกดดันต่างๆได้ แล้วก็ลุกขึ้นมา ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็น skill อย่างหนึ่งที่เราจะต้องมี ถ้าพูดถึง skill มันก็จะเยอะมากๆนะคะ แต่พี่ดวงยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าเรามี mindset ที่ถูกต้อง แล้วเราก็มี skill ที่พี่ดวงบอกเมื่อกี้แล้ว ซึ่งเป็น skill ที่พี่ดวงเลือกว่ามันตัวจี๊ดจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเรามีสองตัวนี้แล้ว แต่เรายังรู้สึกว่ามันยังขายไม่ได้อยู่เลย พี่ดวงหนูยังขายไม่ค่อยเก่ง แปลว่าเรากำลังขาด Tool Set ข้างล่างที่เป็นวงสุดท้าย เราไม่รู้เครื่องมือ เราไม่มีเทคนิค เราไม่มีวิชาการนะคะ ว่าเฮ้ยมันมี framework อะไรที่จะทำให้เราแบบขายเก่งขึ้นจริงๆ เพราะฉะนั้นคนที่ขาดเฟรตัวหัวข้อที่เป็น Tool Set เนี่ยแหละ คือคนที่จะต้องมาเรียนกับพี่ดวงหรือว่าดู อี พี ต่างๆที่อยู่ในช่องนี้ให้เยอะๆเลยนะคะ แปลว่าเรากำลังขาดเครื่องมือที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มี Tool Set มันก็จะทำให้เราขายไม่ได้ถูกไหมคะ หรือในกรณีที่เฮ้ย หนูมี Mind Set ที่ถูกแล้วนะคะ ผมมี Mind Set ที่ดีมากๆ แล้วก็ได้เรียน Tool Set เรียบร้อยเลยนะคะ ได้เรียนกับพี่ดวงก็แล้วแต่ หรือว่าเรียนเองก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันยังขายไม่ได้เลย มันเกิดอะไรขึ้น แปลว่าเราขาดอะไรคะ ขาด Skill Set เราขาดคนที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยมีทักษะอะไรบางอย่างที่มันจำเป็นในการที่เราจะเป็นนักขายที่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้ไงว่า เฮ้ย เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราขาด เราขาด เราขาด skill อะไรบางอย่าง เรายังขาดความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง เรายังขาดอะไรหลาย ๆ อย่างที่เซลล์ที่ดีเขาต้องมีนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้มีอะไรลองไปดู อี พี ย้อนหลังได้นะคะ อย่างเช่นเรื่องของทำการรับผิดชอบ เป็นเซลล์ที่เป็นคนที่คิดบวก หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นทักษะของผู้เชี่ยวชาญที่ต้องรู้ตัว Product เยอะ ๆ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปเสริมกันเอาเอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองตกผลึกตัวเองดูว่า เฮ้ย ใน สาม วงกลมนี้ที่เป็น framework ของการเปลี่ยนตัวเองจากเซลล์ เอเจนต์แบบธรรมดาเป็นเอเจนต์แบบที่ปรึกษาเนี่ย เรากำลังขาดวงไหน และโฟกัสในวงนั้นๆให้เรามีความรู้เรื่องนั้นให้มากขึ้นให้ได้มากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่สามวงนี้เนี่ยมันผสานกัน มีจุดเชื่อมโยงที่อยู่มันอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ แปลว่าเรามีทั้ง mindset ที่ถูก เรามีทั้งเครื่องมือที่ได้จากการที่เรียนกับพี่ดวง หรือการที่ติดตามเพจพี่ดวงมากับโค้ชดวงมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะ และเรามี skill ที่เป็นทักษะของการเป็นนักขายที่ดี เมื่อนั้นนะคะ เราจะกลายเป็นเซลล์แบบที่ปรึกษาที่มีแต่ลูกค้าวิ่งเข้าหา แล้วก็มีแต่คนไว้ใจค่ะ ลองเอาไปตกผลึก ลองเอาไปคิดทบทวนดูนะคะ หลังจาก อี พี นี้นะคะ ใช้ปากกากระดาษลองจดเลยว่า เรามี mindset อะไรที่มันจำเป็นในการเป็นเซลล์แบบที่ปรึกษาบ้างที่เรายังไม่มีนะคะ เรามีเครื่องมือหรือยัง เราจะต้องมาเรียนกับโค้ชดวงไหม <laughs> หรือว่าเราจะต้องไปหาอะไรมาเพิ่มนะคะ และเรามี skill อะไรบางอย่างที่การเป็นอาชีพนักขายที่ต้องมีบ้าง ความอดทน ความเป็นมืออาชีพ Product Knowledge ของเรามีพร้อมหรือยังนะคะ เราลองให้คะแนนของเราในแต่ละวงดู หลังจากนั้นแล้วเราค่อยมาดูว่าเราจะต้องเพิ่มเสริมตรงไหนให้มันมากขึ้นนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นเอเจนต์แบบที่ปรึกษานะคะ ก็ติดตามโค้ชดวงไปได้เรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปแบบนี้มาให้เรื่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กับ Top Agent The Master สวัสดีค่ะ